นี่คือ mod Minecraft Stranger Thing นะครับ แล้วมันเจ๋งจัด เมื่อเราเข้าเกมมานะครับผม เราจะมีโอกาสที่เจอกับต้นไม้ประหลาดนะครับ ซึ่งต้นไม้นี้จะเป็นทางไปสู่โลก Upside Down นะครับ หรือว่าโลกของ Stranger Thing นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการเข้าไปนะครับง่ายมากนะครับ นั่นก็คือการที่เราจะต้องทำการเปิดประตูนี้นะครับ แล้วก็ปุ๊บ แล้วก็มุดเข้าไปเลยครับ แบบนี้ฮะ เราก็จะถูก warp มามิติที่เรียกว่า Upside Down นะครับผม ซึ่งทางกลับบ้านจะมี สอง ทางนะครับหนึ่งคือออกทางประตูแรกที่เราออกมานะครับ กับ สอง คือกำจัดเดโมกอร์กอนให้ได้นะครับ หรือว่าสัตว์ประหลาดที่เฝ้ามิตินี้อยู่ ซึ่งมิตินี้นะครับผมจะเป็นมิติที่น่ากลัวมากๆนะครับ เพราะจะเหมือนโลกปกติที่เราอยู่เลยนะครับ เพียงแต่ว่าทุกอย่างจะเหี่ยวเฉานะครับ เหมือนว่าได้ตายลงไปแล้วนะครับ อย่างที่ว่านะครับเป็นโลกที่ระหว่างความเป็นกับความตายนะครับผม อย่างโลก Upside Down นี้นะครับ และเจ้านี่นะครับคือเดโมกอร์กอนนะครับผม หรือว่าสัตว์ประหลาดประจำถิ่นของที่นี่นะครับ บอสนั่นเองนะครับ บอสของ Upside Down ไม่ต้องแปลกใจนะครับเบกหน้าไม่โผล่มานะครับ แล้วเมื่อเราฆ่าเดโมกอร์กอนได้นะครับผม ประตูมิติของมันก็จะถูกเปิดออกนะครับ ประมาณนี้ฮะ แล้วเมื่อเราเข้าไปนะครับปั๊บเราก็จะกลับไปสู่โลกธรรมดาได้แล้วนะครับผม เป็นไงเจ๋งป่ะ แต่ประเด็นหลักครับโลก Upside Down มีอะไรที่เจ๋งอยู่อย่างหนึ่งนะครับ นั่นคือทุกการใช้ไฟฟ้าในโลกจริงนะครับผม มันจะส่งผลไปสู่โลก Upside Down นะครับ สมมติผมกำลังทำอันนี้ในโลกนี้อยู่ใช่ไหมครับ ผมจะลองทำให้เป็นวงจร loop นะครับ อ่ะ แล้วเมื่อผมมา Upside Down นะครับผม เห็นป่ะ ตรงไหนที่มีพลังงานไฟฟ้านะครับ มันก็จะมีพลังงานไฟฟ้าสถิตอยู่แบบนี้นะครับ อารมณ์แบบเป็นไฟสีเหลืองๆนะครับว่าแถวนี้มีพลังงานไฟฟ้าอยู่นะครับผม ก็คือทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยจะส่งผลต่อโลก Upside Down นะครับ ประมาณนี้ฮะ ซึ่งภารกิจในวันนี้นะครับผมกับเพื่อนจะทำการบุก Upside Down และจะดูว่าผมจะสามารถออกมาได้หรือเปล่า และปราบเดโมกอร์กอนได้หรือเปล่าก่อนที่พวกเราจะตุยนะครับ ไปดูกันเลยฮะคลิปนี้ เอาละเพื่อน วันนี้เราจะทำการมาเล่นชีวิตรอดกันนะเพื่อน แล้วไปตัดไม้กันนะครับ โอเคไหมเพื่อน
ได้เราต้องทำอะไรฆ่ามังกรเหรอ
ๆวันนี้ใช่ วันนี้เราจะไปฆ่ามังกรกันเพื่อน เล่นไหมครับชีวิตรอดปกติครับ ไม่มีอะไรมากครับแล้วเออเริ่มมามันก็จะมืดแล้วนะเพื่อนๆนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ไอ้ยอก
อะไรเพื่อน
ไอ้นิว
เฮ้ยต้นไม้ใหม่เหรอ
โอ้ย
ทำไมใหม่หรอมันคืออะไรอ่ะ
เวอร์ชันใหม่เหรอ
มันมีเลือด
ไม่เคยไม่เคยดูป่ะ คุ้นคุ้นป่ะ
เหมือนในเรื่องไอ้ที่เป็นเด็กแหละที่เรื่องอะไรนะจำไม่ได้
เรื่องที่เป็นเด็กเรื่องอะไรวะ
ชินจัง
ชินจังพอมันคือเรื่องอะไรอ่ะ
ชินจัง
ไอ้นั่นป่ะ ไอ้ที่มันออกมาใหม่ Stranger Things เหรอ
เออปะใช่ไหม
เอาวะเอางี้
กูจำไม่ได้ภาคแรกๆอ่ะกูยังไม่ได้ดูซีซั่นล่าสุดเลย
อ่ะถ้าเกิดสมมติเป็น ถ้าเป็น Stranger Thing จริงอ่ะ นี่ครับ ไปนิว คนแรกเพื่อน
ลูกกลับบ้าน ให้กูเข้าไปเหรอ
ไปเลย
มุดไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
ว้า
เฮ้ยไหนขอดูหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยอไปแล้ว
กลัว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 
ยอไปแล้วยอไปแล้ว โอเคโอเค ไอ้นิวเข้ามาเพื่อน
ไอ้นี่ไหนกลัวกลัวกลัว
กูกลับไปเลยอ่ะกลับมาข้างนอกอ่ะ
กูลอยนิวก่อนกูลอยนิวก่อนไอ้นิวออกมาไอ้นิวออกมาไอ้นิวออกมานิวออกมาก่อนว่ามันต้องมันต้องมุดเปิดปิดไปไว้ปิดไปไว้มึงมุดไปก่อนมุดไปมุดไป
เฮ้ยกลัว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  ไอ้เหลือเพื่อนกูต้องการความช่วยเหลือกูกลัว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 
โอเคโอเคโอเค เข้าอยู่เพื่อน
โอ้โห What the fuck man
โอ้ ว
กลัวกลัวกลัวกูกูทำกูทำอาวุธก่อนไอ้เหี้ย
กูเสียงขี้โคตรน่า กลัวไอ้สัส
What the fuck man เที่ย
ไอ้กูสู้คนนะเว้ย
โอ้โหโอ้โห
กูสู้คนเว้ย
โอ้โห
กูมีมือเปล่าอ่ะ
ไอ้กูสู้คนเว้ย
โอ้ย
ตัดไม้ได้เหรอ
ตัดไม้ได้ตัดไม้ได้โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในโลกโลกกลับด้านเหรอ Upside Down เหรอเพื่อน
น้องทำอะไรอ่ะเฮ้ยเรามันมันก็ต้องมีเดโมโกกอนเปล่าเราจะโดนมันแดกไปเดี๋ยวเพื่อน
จะจะเป็นไรไหมเนี่ย
ไม่เพื่อนไม่ไม่เราเราจะไม่โดนมันกินเพื่อนแต่อันดับแรกเราต้องหาอะไรที่มันเป็นแบบเป็นฟืนเป็นไฟก่อนนะเพื่อนไม่งั้นเราไม่มีไฟให้ใช้กันเพื่อนคือเดโมกอร์กอนเนี่ยถ้าเกิดตามเนื้อเรื่องมันจะโผล่มาตอนไหนนะ ตามหนังอะ
จำไม่ได้แล้ว ไม่ได้ดูซีซั่นล่าสุดแล้วก็ไม่
ประตู
กูรู้แค่มันจะโผล่ตอนนี้มันจะ
ได้ดูนานละ
jump scare อะ
ใช่หรอมันจะโผล่มาแดกเราเหรอ
เออมันจะโผล่มาแดกเราอะไม่ล็อกมันคงไม่ไปยุ่งอะไรกับเราหรอก
มันมาเอาลูก
มาเพื่อน
เออ
โอเคคือภารกิจตอนนี้รู้สึกว่าเราได้ต้องหาทางกลับบ้านให้ได้เว้ยโดยที่เราจะไม่ตายก่อนเว้ยเพื่อน
แล้วแค่เด็ก เราจะไม่ตายก่อน
เออกูรู้ ว่า
No picture เลยวะ
กูรู้ว่าไอ้นิวทำได้ใช่ไหมเฮ้ยเราหาทางกลับบ้านได้มันมีทางกลับบ้านสองทางปะที่แบบว่าอะไรนะใส่หูฟังกับ ไปไปนั่นอะไปตามไปตามหาเดโมกอร์กอนและกำจัดมันทิ้งอะ
เออ เราใส่หูฟังไหมมีหูฟังไหม
มันมีไม่น่ามีอยู่เพื่อนโอเคโอเคโอเคขุดขอขุดนี่เฮ้ยแล้วมันมากระตุกแล้วมันกระตุกมันกระตุกมันกระตุก
กระตุกเขาว่าโหลดผีนะเว้ย
เออกูคิดอย่างนั้นแหละกระตุกมันคือโหลดผีป่าวะมันไม่มีอะไรหรอกมันจะไปมีอะไรวะก็แค่เกมโง่ๆสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเฮ้ยเราต้องหาทางกลับบ้านให้ได้เว้ยเราต้องกำจัดเดโมกอร์กอนให้ได้เว้ยเพื่อนแล้วเราจะกลับบ้านกัน
จัดไงว่าดาบมึงดาบหินอยู่เลย
เอาดาบหินกูก็ตบมันได้มึงมึงเอาเรือวางดิ
โอ้ยเหี้ย พี วี พี player
เออมึงเอาเรือวางเสียงมันน่ารำคาญจัดเลยแบบเต็มหูจัดอะ
คนหลอนน่ะ
เออมันแบบดุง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 อะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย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 
เอ้ยเสียงอะไร
อะไรอะไร
มาแล้วเดโมไอ้เดโม
เฮ้ย เฮ้ยไอ้โง่โง่
เอาตาย go
เฮ้ย go go go
โง่โง่
go
go go
go
โง่
go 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 go
go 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 go
โง่โง่
อุ้ยเอามันหายไปแล้ว
กูขึ้นต้นไม้เลย
มันหายไปแล้ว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 
ไอ้ยังไปเจอเพื่อนกูตอบบล็อกกลางลาวาทำอะไรเพื่อนกูไม่ได
ไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูเกือบไปแล้วกูเกือบไปแล้วเพื่อน
้
เหี้ยคนน่ากลัวสัส
เฮียกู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 กลัวช่วยด้วย
อู้อู้ อู้ เราเรายังข้ามไม่ได้ใช่ไหมตอนเนี้ย
มันวาร์ปหนีอะเมื่อกี้
ไปแล้ว
แล้วเมื่อกี้มันวับหนีอ่ะ
ที่หนังไม่ใช่อย่างนี้นี่
มันวับหนีด้วยเหรอวะ
เจอฟางหรือเปล่า
เออเราลองทำชุดสู้เว้ยเมื่อกี้มันกลัวเราแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเจอ
วาร์ปหนีอะไม่ไหวกับเราเว้ย
เจอต่อบล็อกเข้าไปเจอ skill เข้าไปนี่เว้ยไอ้นิวฉลาดจังวะไอ้นิวมีนั่นด้วยมีพั่วด้วยข้างล่างมันมีแล้ววะเป็นถ้ำโง่ๆเลยวะถ้ำแบบ
มัน ไปไม่ได้เพื่อน
ถ้ำควายไม่มีเลยเลยกูกูกูขุดลงมาข้างล่างแล้วอะตอนเนี้ยโอ้ย สกัดมึง ไอ้นิวไอ้นิว
โอ้ยมันลามไปหมดวะ
ข้างล่างข้างล่างโคตรน่ากลัวเออเพื่อนข้างล่างไม่น่ากลัวจริงข้างล่างไม่หลอนจริงเพื่อนไอ้เพื่อน ไอ้เดียวไอ้
เฮ้ยบอล
ไอ้เดียวไอ้เดียวไอ้เดียว
บอลโอ้ย ไอ้เหี้ย อืม
โอ้โอ้โอ้กูกันแล้วกูกันแล้วมันไปยังไปยัง
จากเพื่อนมันอยู่นอก
มันมันมันรอแดกกูอยู่ป่ะ
ใช่ใช่แต่กูตีมอยู่อืม
ตายป่ะตายป่ะ
ไปไหนแล้ววะ เอ้ยไปอยู่ใต้ตีนเนี่ยกูตีมได้เนี่ย
มันได้อยู่กูได้ยินเสียงมันอยู่เลย
กูหลอนอะกูได้ยินเนี่ยกูดูไอ้เหี้ยคนเด็กก่อนเนี่ยอยู่ไหนวะ
มันหายไปไหนวะ
จะเสียง
เนี่ยเสียงเว้ยแต่ตัวมันหายไปแล้ว
เหี้ยมันจะเอามึงคนเดียวเลยวะ
เชื่อไม่ไม่ชอบขี้หน้ากลัววะไอ้เหี้ยมันเกลียดคนใช้เน็ตเจ้าสัววะเดโมกอนอ่ะ
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยมันกลับมาแล้วไอ้เดียวไอ้เดียว
ตายแล้วบอล
ตายแล้ว
คาเดโมตาย
เฮ้ย
เฮีย
ไหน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 ไอประตูประตูกลับมิติกลับมาปะ
ไม่มีเลยเลย
ไม่มีประตูกลับมิติหรอ
มาตายนี้เลยเนี่ย
ใช่หรอปกติมันตายต้องมีประตูกลับดิ
มันไม่ได้มีตัวเดียววะ
หรือว่าเมื่อกี้มันแค่แบบเดโมกอนแบบพิเศษเราต้องหาทางกลับบ้านให้ได้เว้ยนิวยอร์กเราเราต้องไปไปจัดการข้างบนป่ะจัดการแบบฆ่ามันตอนที่อยู่มันอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราจะสู้ใหม่แล้ววะ
ไหวเมื่อกี้เรายังฆ่ามันได้เลยไม่ใช่หรอวะ
พอโฟกัสเป็นไง กูเลยเข้าไปตีไม่ได้
ที่มันเกลียดขี้หน้ากูปะโอ้คุณพี่
โอ้อะไรเนี่ย
เฮียอะไรเนี่ย
ว่าตีโมมาทำอะไรในถ้ำวะเฮียเมื่อกี้มาได้ไงวะ
ไอ้เกเดโมอยากคนเหมืองอุ้ยสิ่งเฮียวะโอเคเพื่อนเราต้องสร้างเกาะเหล็กกันก่อนนะเพื่อนตอนนี้รู้สึกว่าเราน่าจะได้อุปกรณ์เหล็กมาแล้ว
กูพอจะไปยิงมาละ
ใช่หรอแต่ตอนนี้ย้อนเข้ามาไม่ได้แล้วครับเพราะว่าน่าจะโดนเดโมกอนเล่นไปแล้วฮะแต่ที่มันหลอนเว้ยแต่ว่าแบบอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าที่นี่แย่มากคือมันแหลกมากเลยเว้ยเพราะว่าแบบคุณเห็นป่ะไอ้พวกบล็อกพวกเนี้ยบล็อก Upside World เนี่ยมันจะแบบ gen ตลอดเวลาไอ้นิวมีเหล็กอีกก้อนหนึ่งป่ะ
มีแต่ไม่เผาอ่ะ
โอเคเพื่อนขอได้ป่ะขอได้ป่ะกูทำกูทำนี่ไปแล้วกูทำเรือไปแล้วอุ้ยเสียงเงียบเสียงเงียบ
ตอนเรือสู้เหรอวะ
เออเรือสู้ได้เว้ยเชื่อกูดินี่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 กูใช้นี่กูใช้นี่เลยกูมีมีดแล้วไอ้น้อง
คงไม่มีเดโมหลายตัวมันลุมกระทืบกู
<laughs> หลายตัวมึงก็ปืนไล่ยิงดีเฮียเราจะตั้งตั้งฐานไว้ตรงนี้นะเว้ยเราจะตั้งฐานไว้ตรงนี้นะเว้ยแล้วก็บอกว่าเราจะไม่ไปไหนจากตรงนี้เว้ยเพื่อดูว่าเมื่อไหร่มันจะโผล่มา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วบอลบอลบอลโอ้ยมันลงแล้ว
เอ็งลงไป เอ็งลงไปเดี๋ยววิ่ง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 วิ่งเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้โฟกัสกูไอ้เหี้ยอะไรกูไอ้เหี้ย
เพื่อนล่อมาเรือ เพื่อนล่อมาเรือพ่อล่อมาเรือล่อมาเรือล่อมาเรือล่อมาตรงเรือล่อมาตรงเรือไอ้นิวไอ้นิวไอ้นิวล่อไปตรงเรือล่อไปตรงเรือเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเรียบร้อยควาย ว้าวเอ้ยปัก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 ไว้ปักไว้
ไอ้ควาย ไอ้เง่อ
เอ้ยไอ้เงา หายไปแล้วเอามันมุดมันมุดมันมุด
เอ้าเฮ้ยพูดไอ้เหี้ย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 ไม่ฉลาด
เอาไอ้เหี้ยเหี้ยมุดมุดมุดไอ้เหี้ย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 
โอ้โอ้
ดูดูลองเร็ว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  ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ตัวเหี้ยพ่อมุดมุดเพื่อน
โอ้
ไปเร็วเร็วเร็วเราไปมุดเพื่อนกูมุดเพื่อนกูอ๋อมุดมุดเพื่อนกูอ๋อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
งงดีโม เหี้ย อีดีโมงงมันอยู่ไหนแล้ววะไอ้เหี้ยมองไม่เห็นอ่ะโอ้ย
เหี้ย แหลกแหลก เดี๋ยววิ่งไปกันวิ่งกันวิ่งวิ่งวิ่งยาววิ่งยาวเพื่อนวิ่งยาวไอ้เหี้ยเหี้ยกูตีมันอยู่กูตีมันอยู่กูตีมันอยู่นึงนึงเดี๋ยววิ่ง
อยู่ไหนแล้ววะ
อยู่หลังมึงมันอยู่หลังมึงเลยมันอยู่หลังมึงเลยมันอยู่หลังมึงเลย
มองไม่เห็น โอ้ย
มันแหลกอ่ะมันแหลกอ่ะมันตีมันตีแล้วมันแหลกอ่ะตอนนี้กูแหลกมากเลยล่อเรือล่อเรือล่อเข้าเรือขึ้นเรือขึ้นเรือเอาขึ้นเรือเอามาขึ้นเรือเอามาขึ้นเรือ
คนหนึ่งเพิ่งขึ้นเรือ
เรียบร้อยเรียบร้อยมันตายแล้ว
ตายโง่
เรียบร้อยนะ นี่แหละเพื่อน
กลับบ้านไง
เราเราเรา
ใช่ปะวะ
ใช่หรอมึงเข้าไปกันดิ
ว้าย
ว้าวเฮ้ยกลับมาแล้วเรียบร้อยครับสรุป
เดียโมไอ้เง่กระจอก
รอบนี้คนตายไปแค่ยอกไปกาก
<laughs> ไอ้เหี้ยกูอยู่ติดอยู่ในมิติ
โดนข่าวไปงั้นนะมึงเนี่ยเดี๋ยวกูกีตาร์ไป
เอ้ย เฮีย
โอ้ยเหี้ยบ้าบ้าบ้ากูไปไหนเนี่ย
อันนี้นี่นี่ไงเนี่ย
ว้ามันเอากูกลับมา